โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ผมบังเจมกันอีกแล้วนะโอ้โหบังมากันอีกแล้วครับผม วันนี้บังก็มากันในเกมสมบัติของพูดจิ๋วนะฮะ ชนะรางวัลสูงสุดด้วย 100,000 เท่านะครับผมด้วยวายกำลังมานะฮะและการหมุนฟรีครับผม เข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าฮะ จังหวะนี้วันนี้บังก็มาด้วยทุน89 บาทนะโอ้โหเลขสวยครับผมเลขสวยเหมือนเดิมฮะ เพื่อความเป็นสิริมงคลครับผม ไปฮะล้างกระดานกันไปก่อนแล้วจังหวะนี้ แล้วก็เช่นเคยครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้บังกันด้วยนะครับผมอยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะฮะ แล้วก็แนะนำสำหรับน้องๆหนูๆด้วยครับผมแล้วที่หลงเข้ามาดูคลิปบังนะ แนะนำให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะผม ไม่แนะนำให้เล่นตามนะฮะ ไปครับผม เราเพิ่มไปกันไปเลยฮะ10 หมุน bet 10 บาท ไป เยอะเยอะ เคยังไงเค4 บาทไอ้ซ่า12 บาทขวดเบียร์เหล้าแก้วเบียร์โอ้โห ยังนะฮะ ยังไม่มีตัวเด็ดๆครับผม ยังไงดีครับผม จะรู้เรื่องไหมวันนี้ ถอนมาหน่อยเพื่อน ครึ่งทางแล้วนะโอ้โหเกือบ ไม่ไปครับ เบ็ด10 บาทนี่ถือว่า หนักอยู่เหมือนกันนะฮะโอ้โหดูมันดูดบังนะโอ้โหดอกนี้ยังไง ไหลต่อไหม วายมาครับผม ฟื้นหน่อยเพื่อนฟื้นหน่อยโอ้ไม่ฟื้นให้กูวะ เคมาเพื่อน ยังไง เคเข้าอีกโอ้ โอ้โหนมปัง KJ โอ้ โหคิวเต็มกระดาน เบาจังวะเพื่อนโอ้โหแก้วเบียร์40 บาทวายมา เฮ้ยเรียบร้อย160ปืนแล้วครับผมโอ้ ปืนแล้วนะครับจังหวะนี้ ดูเหมือนจะเบ็ดเองนี่จะดีกว่านะโอ้ ยังไงดีครับผม ไปฮะ ยังไงยังไหลต่อนะฮะโอ้ยสุดๆครับผม ไปไวเหลือเกินนะโอ้ แล้วเพลงเงียบด้วยนะผมขอเปลี่ยนเพลงก่อนนะ ไปครับผม <laughs> ไปกันต่อฮะ อาจจะไม่มีการลดเบ็ดนะโอ้ รู้เรื่องครับผมวันนี้รู้เรื่องวันนี้รู้เรื่องอย่างเดียวฮะ มา ไป ยังไงครับผม ฟื้นไหมฟื้นไหมดอกนี้ยังไงโอ้เขย่าหน้าจอด้วยกูเสียวเพื่อน ยังไงเคตังดันวายมาต่อ เรียบร้อยครับผม 1,400 ฮะโอ้โหฟื้นแล้วครับโอ้เกือกหมามาต่อนะโอ้ 5,000 ไปครับผม และยังไหลกันต่อนะโอ้โห ยาวๆไปครับท่าน ยาวๆไปเลยลูกเพ โอ้โหคิดว่าจะไม่รอดนะวันนี้ มาจนได้นะครับผม แต่เรายังไม่ได้ดูฟรีเกมมาเลยนะ5,770 บาท.50 สตางค์นะโอ้มีเสริมดวงให้บังด้วยนะผม ไปครับผม ยังไงแก้วเบียร์ ไม่ไหลต่อนะ เพิ่ม bet 100ไปครับผม bet เองนี่มันสุดๆจริงๆครับผม เอ้ยยังไงวะ นานเกินอย่างนี้ โอ้โหไหลไหมเพื่อน นานๆอย่างนี้มันต้องเข้าโอ้โหสุดยอดไวมาอย่างนี้สุดยอดเพื่อน สุดยอดไวมาต่อขนมปังเข้าแน่นอน เรียบร้อย รู้เรื่องครับผม ไหลกันยาวๆนะฮะเป็น100ครับผม โอ้โห 6,000ครับดอกนี้ บิ๊กนี่สุดยอดนะครับผม สุดยอดจริงๆฮะโอ้ยสมบัติของพุทธจิ๋วนะครับผมฝากไปด้วยละกันนะฮะจากค่าย PG ครับผม วู้ฮู้ เด็ดครับ 11,640 บาทนะครับผมดอกนี้ ยาวๆไปฮะ ขอ free game หน่อยเพื่อนอยากดู free game ว่ะเพื่อนโอ้โห free game หนักๆว่ะเพื่อนยังไงยังไง ยังไหลต่อ ไหลจนเจ็บคอเลยนะจังหวะนี้ โอ้โห scatter 4ตัวเรียบร้อยนะผม15หมุนฟรีไปนะครับผมโอ้โห จะแตกให้เราหรือเปล่า ไปดูกันครับผม เงียบมา3หมุนแล้วนะโอ้โห4แล้วผม5ไปแล้วไอสัตว์เงียบหมดเลย เข้าแล้วนะเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้วผม โอ้มาจังหวะนี้ยังไงยังไง ไหลกันต่อนะยาวๆไปเพื่อน ไหลต่อไหมเอ้ย ยังไม่หนักนะฮะ มันจะไปออกในหมุนท้ายๆหรือเปล่า ไปดูกันนะผม ไหลคูณไปก่อนเพื่อนไหลคูณไปก่อนเอ้ย ไม่ไหลให้เลยนะครับผมโอ้ ไหลคูณก่อน ยังไง ตอนนี้เรามาแค่ 5,500 เองนะผม 5,570 บาทนะโอ้โห ยังไงวะ มาเพิ่มอีก 2,800 จัดไปเพื่อน ยาวๆไปฮะ เบ็ด100นะเพื่อนขอหนักๆหน่อยดิโอ้ เมื่อกี้กูเบ็ด50ยังแตกหนักกว่ามึงเลยโอ้ ตายอะเพื่อนตายตายตาย เบ็ด100ขายขี้หน้าไว้สัตว์โอ้ ไหลคูณก่อนหมุนสุดท้ายยังไงหมุนสุดท้าย โอ้โอ้ โอ้ แก้วเบียร์ 2,200 ตรงนี้ ไว้มาต่อเรียบร้อยฮะหมวกดอกนี้ 6,400 รู้เรื่องครับผมโอ้โห แต่ว่าถือยังไม่หนักนะฮะ บางคิดว่านอกเกมนี้หนักกว่าครับผม นอกฟรีเกมนี้ถือว่าแตกหนักกว่านะเมื่อกี้ bet 50ครับผมแตกมา10,000 กว่าแล้ว อันนี้ bet 100แตกมา 18,000 ใน free game นะโอ้โห ไปครับผม จบไปที่ 18,790 บาทนะฮะ ไป ไป สูงสุด ยังไงยังไงยังไงเพื่อน ไหลต่อไปเพื่อน เรียบร้อยวายมาอย่างนี้วายมาอย่างนี้ เกือกหมาเต็มเต็มนะฮะโอ้โห รู้เรื่องครับผม สุดยอดครับผม ฝากไว้เลยฮะ สมบัติพูดจิวครับผมจากค่าย PG สมบัติพูดจิวนี่ต้องเล่นตอนดึกๆหน่อยนะไม่ดึกมากครับผม2 ทุ่มนะโอ้โห 41,000นะฮะดอกนี้ 41,260 บาทครับผม รู้เรื่อง ยังไงเพื่อน ยังไม่ถึงเป้าเลยเพื่อนอะไรวะ ไหลหน่อย เงียบยาวนะฮะ เงียบยาวไม่ดีเพื่อน ยังไม่แตกหลักให้กูเลย ไหลไปเพื่อน ขอไปนะโอ้โห เจ็บคอครับผม <laughs> ใช้เสียงหลายคลิปเหลือเกินนะโอ้โห ไหลกันยาวๆครับผมจังหวะนี้ไม่เป็นไรฮะ เพื่อคลิปที่สนุกสนานให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะผมโอ้โหบังยอมได้ครับผม ไปฮะ scatter ยังไงอีกตัวเดียวเพื่อน อีกตัวเดียวมาไหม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 โอ้ อะไรวะ เฮ้ยมัน 74,000 ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ยงงครับผม ย้อนกลับไปดูไว้บางทีนะถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะผมเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นนะโอ้โห ตายเลยครับ งงฮะ ถึงเป้าเฉยครับผม อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอา งงครับผมฟรีเกมไม่เข้านะ โอ้โห เอาละครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บังกันด้วยนะครับผม อยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้เลยนะครับผม สนใจก็กดจอยเข้ามาใต้คลิปลิงก์ได้เลยครับผม อย่างวันนี้ก็ ลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ งงฮะ งงจนลิ้นพันครับผมโอ้โห